อ่ะก็มาต่อกันนะฮะ โอเค อือ โอเคนะ เราจะมาดูกันว่าจะผ่านพ้นไปได้หรือไม่ ก็เป็นได้ นะฮะออกมาเลย โอ้โห Start our of water นะฮะ หัวใจ ขอรู้ว่ามันทำยังไงนะ ปากไปนะฮะ แล้วก็อย่างนี้ นี่น่าจะได้หัวใจเพิ่มแล้วก็พลังเพิ่มนะฮะ เฮ้ยอันนั้นนะครับเปลี่ยนปุ่มก่อน ปุ่มไม่ถนัดปุ่มนี้ฮะ เป็นปุ่ม I นะฮะ โอเค ปุ่ม I นี่ไงได้ละ เฮ้ย ตัวอะไรวะ อือ โอ้ย โอ้โอ้โอ้อะ อะไรวะ หมาตกลงมา เออ เออเออโอ้ยโอ้โอ้ ตายได้ไงวะ อ๋อ ข้างล่างมีหนามอยู่ ไอหมาเวน เกแก หมาชั่วอ่ะ โอ้ย เอา โอ้ โหทนไม่ไหวนะฮะ โหยเสียใจไปสองแล้ว อ๋อ โอ้ เราจะเยอะขึ้นนะฮะ กุญแจสีทองเออ เอ้ย โอ้ โอ้ไงก็ตายอ่ะ แต่ไงก็จะกุญแจมาแล้วนี่จ๊ะ มามาจากไหน โอ้ รีบไปเร็ว โอ้ย โคตรร้อนแรง Sometimes in the water
Seventeenth of May, eighteen thirty-nine.
ว้าว
After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized
เซน sanity sanity ร้อยเลยนะ เราโอ้โห
it was hopeless.
โอ้ย
I was trapped.
โอ้อะไรวะ อะไรกันวะ เหลือหมึกเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยโอ้ยเหลือหนึ่งเอง มีแล้วไง ไปทำอะไรวะ โอ้ยหมึกหมึกหมึกแค่นี้เองโอ้ได้หมึกแล้วเย้โอ้ดีใจมากเลยเนี่ย ไม่เคยดีใจทางนี้มาก่อนเลย นะฮะ ตอนเย็นผมก็ไม่ว่างฮะต้องไปเล่นเกมต่อนะฮะ พี่ผมมาขอร้องฮะ มันเป็นเกมอะไร ฮัลโหลโอ้เย่ ใครมาเล่นใครมาเล่นเปียโนแถวเนี้ย ฮะ ใครมาเล่นเปียโนแถวนี้เนี่ย พูดเลยว่าพ่อไม่เข้าใจเว้ย โอเคนะทางนี้หมอ ไปเลย เฮ้ยติดเหรอวะ ไอ้ มาเดามั่วดีกว่านะ อืม อืม เฮ้ย ถูกไงวะ ที่เดาเนี่ย ไม่เดาไม่ได้หรอกโถ ถ้าเกิดไม่เดามันก็ไม่ใช่ผมเซ่นะ โกคี นั่น มาเลยมาเลย โธ่โง่มาไม่ได้โธ่ เนี่ย โกคี โอม หืม อะไรวะเนี่ย โหแอบเนียน โอ้ย อะไรวะ เอ้ยอะไรวะ เย็บเย็บ เย็บนี่โห ไม่ฉลาดทำไม่ได้เนี่ย มาทางนี้ต่อเลย เฮ้ยเออ ข้างใต้มีอะไรไม่มีใช่ไหม เอาอู้อู้เราไปกระตุกยังไหม พี่เซนิตี้ก็ยังร้องอยู่นี่หว่า นี่อะไรวะไปดิ เออ เออ เออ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 เข้าไป บูมเราบูมมันดีกว่านะ โอเคนะฮะ ไม่มี ว่าเอาไปแล้วนะ They do not enter นะห้าเข้าไปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้ยินไหม โอ้ย มาแล้วแม่ ไปแล้วเว้ย มันเอื้ออะไรเลย อะเราจะมา บูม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 แม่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 ลีควีนบูมบูมบูม yeah
So, you have ridden an elevator before?
Hello, yeah. Now.
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer.
This in my head. Oh. ไม่อยู่ มันออกมาแล้ว
Let's see what you have to offer.
เออทำไมเละอย่างนี้เนี่ยเพื่อน เพื่อนไม่น่าเลยนะเพื่อน
Ah,
เพื่อนไม่น่าเลยนะเพื่อน
what a mess. I should have sharpened the saw.
โดนอะไรมาเนี่ยเพื่อน โอ้เจาะเลยนั่นน่ะเพื่อน
But I, I can sense it.
นอกจากเพื่อนเราเป็นอย่างนั้นเราต้องโดนมั่ง
It's definitely there.
นะเออเออเฮ้ยเป็นไรวะนี่ รถไฟมาหานะทิวนะ ทิวๆกันไหม เจ๋งว่ะโอ้ย อะไรวะ โอ้ย โอ้ยเป็น เทเปอร์ นี่มาอย่างนี้นะ เย้
Come, this way.
เฮ้เฮ้เฮ้
What was that?
เฮ้ล็อก
Forgive me, I should have warned you.
ล็อกไม่ล็อกโวย
One of my responsibilities as a Baron is that of a prison warden.
ไม่เห็น นะ
This is where criminals are locked up.
ไม่เห็นโว้ย
Like a dungeon?
Very much so. Come, don't linger.
มี very much ด้วย Loving youtube bus มาเบื่อเบื่อนี่วะ เฮ้ยเป็นไรวะ นะฮะมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องตัดก่อนนะฮะ เราก็จะมาเจอกันใหม่นะฮะ ใน part ที่สามนะ Goodbye จุ๊บๆแล้วทุกคน บ๊ายบาย